สวัสดีครับ วันนี้เป็น Ep สิบสอง เป็นเรื่องของการแก้สมการตรีโกณ อ่า มาดูหัวข้อนี้ เนื่องจากฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะ คำตอบของสมการอาจมีได้หลายคำตอบ ถ้าโจทย์ไม่กำหนดขอบเขตมาให้ เราจะตอบอยู่ในรูปทั่วไป เออ ก็คือส่วนใหญ่โจทย์ก็จะกำหนดขอบเขตมาให้ว่าค่าของตัวแปรนั้นอยู่ในช่วงไหนถึงไหนนะ เราก็ตอบช่วงนั้น แต่ถ้า เอ่อ ไม่ได้บอกมาเราก็จะตอบในรูปทั่วไป เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง ข้อนี้โจทย์บอกขอบเขตมาว่า x อยู่แล้วอยู่ในช่วงของปิดศูนย์ปิดพาย อันนี้โจทย์กำหนดมานะ ตอนนี้นักเรียนต้องลืมเรื่องของ inverse ไปก่อน inverse น่ะเขาเลือกช่วงที่เหมาะสม แต่ว่าสมการตรีโกณไม่ได้เลือกช่วงที่เหมาะสมนะ ก็คือแล้วแต่โจทย์จะสั่งมาว่าจะเอาช่วงไหนนะ อ่า มาดูเราก็จะใช้ความรู้เดิมๆนี่แหละ สูตรที่เรามีอยู่นี่แหละ อ่า มาดู สี่ ไซน์กำลังสอง x ลบสาม อืม อันนี้เราจะแยกเป็นตัวประกอบเราก็แยกไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายข้างไป เป็นไซน์กำลังสอง x เท่ากับลบสามย้ายไปเป็นสาม สี่ เอาไปหารนะ เพราะฉะนั้น ไซน์ x ก็จะมีค่าเท่ากับบวกลบ รูทสามส่วนสี่ ซึ่งมันก็คือบวกลบรูทสามส่วนสองนั่นเองนะ คือไซน์น่ะมันได้ทั้งบวกทั้งลบ เพราะว่ามันเป็นกำลังสองใช่ไหม แต่อย่าลืมนักเรียนอย่าลืมนี่ เขากำหนดช่วงมาให้นะ เพราะฉะนั้นจากศูนย์ถึงพายมันก็คือควอดแรนต์ที่หนึ่งกับสองเนาะ ศูนย์ถึงพาย ก็คืออยู่ในช่วงนี้ถึงช่วงนี้ แสดงว่าถ้าบวกเราตอบช่องควอดแรนต์ที่หนึ่ง อ๋อ ไซน์เนี่ยมันบวกทั้งคู่นี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบสองควอดแรนต์นะ เราจะไม่ตอบควอดแรนต์เดียว เราก็จะได้ว่าค่า x ของเรานั้นคือรูทสามส่วนสอง รูทสามส่วนสองเป็นเท่าไหร่ล่ะ โจทย์กำหนดแบบพายมา นักเรียนต้องตอบแบบพายนะ อืม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น เอ่อ หกสิบ ใช่ไหม หกสิบ คือพายส่วนสาม เออ พายส่วนสามนี่คือควอดแรนต์ที่หนึ่งนะ เออ ทีนี้พอมันอยู่ควอดแรนต์ที่สอง มันก็จะเป็นสองพายส่วนสาม เนาะ อย่าลืมโจทย์ข้อนี้บอกว่าจงหาเซตคำตอบ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือจะต้องเป็นเซตนะ อ่า เสร็จ จากศูนย์ถึงพายจะมีอยู่สองคำตอบด้วยกัน ต่อไปข้อที่สอง ลบ cos กำลัง สอง x บวก sin x ลบหนึ่ง อ่า อันนี้เอาศูนย์ถึงสองพายเลย ก็คือเอาหนึ่งรอบของวงกลมหนึ่งหน่วยนะ ตัวแปรมีสองตัวแปร มีทั้ง cos มีทั้ง sin ผสมกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนนะ นักเรียนให้มันเป็นตัวแปรเดียว ทีนี้ sin อยู่ๆเราจะไปเปลี่ยนเป็น cos เนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ แต่ cos กำลังสองอ่ะมันเปลี่ยนได้นักเรียนเนาะ เรามีสูตรเอกลักษณ์พื้นฐานของเรา อ่า ครูก็เปลี่ยนเลย cos กำลังสองครูเปลี่ยนเป็นอะไร ครูก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งลบ sin กำลังสอง x บวก sin x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ เห็นไหม เราเปลี่ยนได้ ทีนี้เราก็ต้องมาจัดรูปนะ เอาลบหนึ่งคูณ เอาลบคูณเข้าในวงเล็บเป็นลบหนึ่งบวก sin กำลังสอง x บวก sin x ลบหนึ่ง ได้ sin กำลังสอง x บวก sin x ลบหนึ่งลบหนึ่งเป็นลบสองเท่ากับศูนย์ อ่า พอมันเป็นกำลังสองแบบนี้ เราก็สามารถแยก factor ได้ หรือแยกตัวประกอบนั่นเองนะ sin กำลังสองเราก็แบ่งเป็น sin x กับ sin x ตัวท้ายติดลบให้ลบอันหนึ่งบวกอันหนึ่ง ตรงนี้ก็ต้องเป็นลบหนึ่งบวกสองนะ ใกล้คูณใกล้ได้ลบหนึ่งไซน์ ไกลคูณไกลได้สองไซน์ เหลือหนึ่งไซน์ อ่า ก็จัดการหาค่าของ sin x เท่ากับหนึ่ง อันนี้ก็ sin x เท่ากับลบสองนะ ซึ่ง sin เป็นหนึ่ง อ่า นักเรียนคิดถึง sin เป็นหนึ่ง sin เป็นหนึ่งก็คือแกน y ถูกไหม ก็คืออยู่ตรงนี้ sin เป็นหนึ่ง เราเลยได้ว่า x คือ x คืออะไรล่ะ x ก็คือ พายส่วนสองนั่นเอง ที่เดียวเนาะ ในหนึ่งรอบเนี่ยมีที่เดียวที่เป็นหนึ่ง ส่วน sin x เท่ากับลบสอง อันนี้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าค่าต่ำสุดมันคือลบหนึ่ง เนาะ อันนี้เราบอกว่าเป็นเท็จแล้วกัน เราก็เลยตอบแบบเซตก็คือเซตของพายส่วนสองต่อไปข้อที่สาม สี่ ไซน์กำลังสอง x tan x ลบ tan x อ่า อันนี้เรามองเห็นแล้วมีตัวร่วมใช่ไหม มี tan x เป็นตัวร่วม เพราะฉะนั้นครูดึง tan ออกก่อนเลย tan x วงเล็บ สี่ ไซน์กำลังสอง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์อ่า ตอนนี้พอเราแยกวงเล็บได้เนี่ย เราก็สามารถสามารถหาคำตอบได้ แยกออกเป็นสองส่วนก็คือ tan x เท่ากับศูนย์ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เราจะได้ว่า ไซน์กำลังสอง x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ อันนี้ x tan เป็นศูนย์มีอะไรอ่ะ tan เป็นศูนย์ก็คือได้แก่ตรงศูนย์องศาใช่ไหม ตรงพายเนาะ แล้วก็ตรงสองพายนะ ครูแบ่งออกเป็นสองส่วนตรงนี้เนาะ ต่อไป ไซน์กำลังสอง x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ แสดงว่า ไซน์ x ก็เท่ากับบวกลบหนึ่งส่วนรูทสี่ใช่ไหม หนึ่งส่วนรูทสี่ก็ถอดมาเหลือหนึ่งส่วนสอง อืม เพราะฉะนั้น x คือไซน์เอาทั้งบวกทั้งลบเลย แสดงว่าได้สี่ quadrant เลยนะ สี่ quadrant เลย เอา quadrant หนึ่งก่อน quadrant หนึ่งคือสามสิบองศาก็คือพายส่วนหกใช่ไหม quadrant ที่สองก็ห้าพายส่วนหก quadrant ที่สามก็เกินพายมานิดนึง เจ็ดพายส่วนหก quadrant สี่ก็สิบเอ็ดพายส่วนหก เพราะฉะนั้นคำตอบของเราเอาหมดเลยนะ เอาหมดเลย อ่า ไม่ต้องเรียงก็ได้ แต่ว่าเราอย่างเงี้ย เออ ส่วนในส่วนแรกเขียนไป ส่วนที่สองคำตอบเยอะเลยเนาะขึ้นอยู่กับโจทย์นะ ว่าโจทย์จะกำหนดช่วงไหน อันนี้เอาหนึ่งรอบเลยนะ อ่า ต่อไปตัวอย่างถัดไปตัวอย่างที่สอง จงหาเซตคำตอบของสมการ ตอนนี้บอกแบบองศาบ้างนะ โจทย์เอาแบบองศา ถ้าโจทย์ให้มาองศาเราก็ต้องตอบองศานะ ข้อนี้เราจะเห็นว่ามีคอสซ้ำกันนักเรียนดึงคอสออกเลย คอสเซตาวงเล็บสองคอสเซตาลบด้วยรูทสามเท่ากับศูนย์แยกออกเป็นสองส่วน คอสเซตาเท่ากับศูนย์อีกอันหนึ่ง คอสเซตาเท่ากับลบรูทสามย้ายไปเป็นรูทสามแล้วก็สองไปหารก็จะได้รูทสามส่วนสองอ่าเราได้ละ เราก็มาคิดว่าคอสอะไรได้ศูนย์คอสได้ศูนย์ก็คือเก้าสิบใช่ไหมตรงเก้าสิบกับตรงเอ่อสองร้อยเจ็ดสิบด้านบนกับด้านล่างอ่า อ๋อ แต่ว่าโจทย์ต้องการแค่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นักเรียนดูอย่าลืม บางทีเราก็คิดเกิน จากนี่มาถึงนี่นะ หนึ่งร้อยแปดสิบ อยู่ตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้น คอสเป็นศูนย์ก็คือ คอสเป็นศูนย์ก็คืออยู่ตรงนี้ ถูกไหม คอสเป็นศูนย์ก็คือพายส่วนสองนั่นเอง หรือ เก้าสิบ องศา อ่า ใส่ไป เก้าสิบ องศา อ่า มาฝั่งนี้บ้าง คอสอะไรได้รูทสามส่วนสอง ก็ต้องคอส สามสิบ องศา ถูกไหม ตรงอื่นไม่ได้แล้วนะ พอควอดแรนต์สองมันจะติดลบใช้ไม่ได้ละ นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบสองค่าก็คือเซตของ สามสิบ กับ เก้าสิบ องศานะ ต่อไปข้อที่สอง อ่า ข้อสอง ตอนนี้เอาศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบเลย เอาหมดเลย สาม เซกลบคอส เราจะเห็นว่ามันไม่เหมือนกัน แต่เซกเราเปลี่ยนได้นักเรียน เซกเราเปลี่ยนเป็น หนึ่ง ส่วนคอส ลบคอสเซตาบวกสองเท่ากับศูนย์ เราไม่อยากให้มีเศษส่วนนักเรียน เราคอสคูณ ก็จะเหลือสามลบด้วยคอสกำลังสองเซตาบวกสองคอสเซตาเท่ากับศูนย์ เอาลบหนึ่งคูณอีกทีหนึ่ง กลายเป็นคอสกำลังสองเซตาลบสองคอสเซตาลบสามเท่ากับศูนย์ แยกออกสองวงเล็บ ได้คอสเซตากับคอสเซตาได้ลบสามกับบวกหนึ่งนะ อ่า เพราะฉะนั้นได้คอสเซตาเท่ากับสาม อันนี้คอสเซตาเท่ากับลบหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นตรง เอ่อ ตรงนี้คอสเป็นสามเนี่ยมันเป็นเท็จนะ อันนี้เป็นเท็จ ส่วนอันนี้คอสเป็นลบหนึ่งคืออะไรอะ คอสเป็นลบหนึ่งก็คืออยู่ทาง อยู่ตรงนี้ถูกไหม ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะ ตอบอันเดียวนะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ต่อไปข้อที่สาม สองคอสกำลังสองบวกสองคอสสองเซตานี่เราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้เนี่ย มุมมันไม่เท่ากันเราต้องเปลี่ยนเนาะ อ้าวเราก็ใส่ไป สองคอสกำลังสองเซตาบวกสองไอ้คอสสองเซตาเราเปลี่ยนได้ ก็คือสองคอสกำลังสองเซตาลบหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ได้สองคอสกำลังสองเซตาบวกด้วยสอง สอง สี่ สี่ คอสกำลังสองเซตาลบด้วยสอง แล้วก็ลบด้วยหนึ่งเท่ากับศูนย์เรารวมเป็นหกคอสกำลังสองเซตาลบสามเท่ากับศูนย์ คอสกำลังสองเซตาเท่ากับสามส่วนหกก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นคอสเซตาเฉยๆก็จะเป็นบวกลบ รูทหนึ่งส่วนสองหรือหนึ่งส่วนรูทสองซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้นะโดยการเอารูทสองคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะเป็นบวกลบรูทสองส่วนสองซึ่งค่าเซตาของเราเราต้องการหนึ่งรอบเลย ก็คือไล่ตั้งแต่สี่สิบห้าองศา quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่สองก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบออกเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา quadrant ที่สาม หนึ่งร้อยแปดสิบบวกเข้าไปเป็นสองร้อยยี่สิบห้าองศา quadrant ที่สี่เอาสามร้อยหกสิบลบ ลบสี่สิบห้าเหลือสามร้อยสิบห้าองศา ก็จะตอบแบบเซตก็ลอกลงมาอ่าเราได้แบบที่สองแล้วนะแบบแรกคือแบบพายเนาะแบบที่สองเป็นแบบองศานะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบที่สามแบบไม่ได้กำหนดอะไรเลยถ้าไม่กำหนดเราต้องตอบแบบ แบบรูปทั่วไปนะเนี่ยตัวอย่างที่สามนะอันนี้ไม่ได้กำหนดอะไรมาเลย เราจะตอบแบบรูปทั่วไป อ่ามาดูตัวอย่าง สี่ sin x ลบสองเท่ากับศูนย์เราจะได้ว่า sin x เท่ากับสองส่วนสี่ เหลือหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้น sin อะไรได้หนึ่งส่วนสองก็คือ sin สามสิบมันก็คือพายส่วนหกเนาะ ก็มีอีกหลาย quadrant เนาะในหนึ่งรอบน่ะมันมีหลาย quadrant เราก็ quadrant ที่หนึ่งคือพายส่วนหก quadrant ที่สองก็คือห้าพายส่วนหกทำไมเรารู้ล่ะนักเรียน เพราะว่า quadrant ที่สองเนี่ยเอาพายตั้ง ลบกับพายส่วนหกมันก็จะเหลือห้าพายส่วนหกอืม ซึ่งไซน์เนี่ยมันเป็นบวกได้สองที่คือ quadrant หนึ่งกับ quadrant สองนะเราก็จะตอบแบบทั่วไปนะจะเห็นว่าโจทย์บอกว่าจงแก้สมการแสดงว่าไม่ต้องตอบแบบเซตนะนักเรียนบอกเลยว่า x เท่ากับ พายส่วนหกบวกด้วย สอง n พายอ่าหรือจะเอาครูเอา สอง n พายขึ้นก่อนแล้วกัน สอง n พายบวกพายส่วนหก กับอีกอันหนึ่ง สอง n พายบวกห้าพายส่วนหกทำไมถึง สอง n พายเพราะว่าหนึ่งรอบคือสองพายสองรอบก็อย่างเงี้ยสองรอบก็เอาสองคูณสามรอบก็เอาสามคูณประมาณนี้ เนาะ นี่แหละเขาเรียกว่ารูปทั่วไปนะเมื่อ n ก็คือจำนวนนับนั่นเอง จริงๆ n ติดลบก็ได้นะ n เป็นศูนย์ก็ได้ อืม คำตอบได้หมด เพราะฉะนั้นเราทิ้งลอยๆ ทิ้งลอยๆไม่ได้ ทิ้งลอยๆมันก็เป็นจำนวนจริงเนาะ เราบอกว่าเมื่อ n เป็นจำนวนเต็มนะ เป็นบวกได้ เป็นศูนย์ได้นะ เป็นลบได้ โอเค ตอบนะครับ ไปข้อที่สอง อืม ข้อที่สอง cos กับ sin มาอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราต้องมีการเปลี่ยนนะ cos กำลัง สอง x ลบสอง ครูเปลี่ยนใหม่เป็นหนึ่งลบ cos กำลัง สอง x ลบด้วยหนึ่งเท่ากับศูนย์ ก็คูณเข้าไปจัดรูปนะ cos กำลังสองบวกสอง cos กำลังสองก็เป็นสาม cos กำลังสอง ลบสองลบหนึ่งเป็นลบสาม ครูย้ายไปเป็นสามนะ เพราะฉะนั้นเอาไปหารเหลือหนึ่ง เราจะได้ว่า cos x เนี่ยมีค่าเท่ากับบวกลบหนึ่ง ซึ่ง x ออกมาก็คือบวกลบหนึ่ง cos เป็นหนึ่ง cos เป็นหนึ่งก็คือศูนย์องศาถูกไหม ศูนย์องศากับ อืม ที่เดียวอ่ะ พาย พาย cos เป็นอะไร ขาด พาย ก็ cos เป็นลบหนึ่ง เอาใช้ได้ ใช้ได้ ได้สองที่นะ ศูนย์กับพายนะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ x เท่ากับ สอง n พาย บวกศูนย์ ก็คือ สอง n พาย เนาะ แล้วก็ สอง n พาย บวกกับพาย นะ ตอบ ต่อไปข้อที่สาม แทนกำลัง สอง x เท่ากับสาม แทน x เท่ากับบวกลบรูทสาม อืม เพราะฉะนั้น x ได้ทั้งบวกทั้งลบเลย เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นควอดแรนต์ที่หนึ่ง มันก็จะเป็นอะไรอ่ะ มันก็จะเป็น หกสิบ องศา ก็คือพายส่วนสามเนาะ ควอดแรนต์ที่สองติดลบก็จะเป็นค่า ค่ามันติดลบ แต่ควอดแรนต์ที่สองก็ต้องเป็น สอง พายส่วนสาม ควอดแรนต์ที่สามก็ได้ใช่ไหม ควอดแรนต์ที่สามก็ได้ก็เท่าไหร่อ่ะ สี่ พายส่วนสาม ควอดแรนต์ที่สี่ก็ ห้า พายส่วนสาม มันครบทุกควอดแรนต์เลยนักเรียนนะ เพราะฉะนั้นค่า x ของเราเนี่ย มันก็คือ จะเห็นว่าถ้าครบทุกควอดแรนต์ จริงๆเราเขียนเหมือนเดิมก็ได้ แต่เราต้องบวกสี่ครั้งถูกไหม เอา สอง n พายบวกตัวแรก สอง n พายบวกตัวที่สอง ก็ทำได้ แต่ครูจะรวบให้เป็นหนึ่ง หนึ่งเดียวนะ ครูใส่ว่า x เท่ากับ n พาย บวกลบ พายส่วนสาม x เป็น n พายบวกลบพายส่วนสามหมายความว่ามันถ้ามันตอบทุก quadrant นะนักเรียน ถ้าทุก quadrant เนี่ยเราจะตอบ n พาย n พายก็คือหนึ่งพายบวกหนึ่งพายลบสองพายบวกสองพายลบได้หมดเลย มันคุมหมดเลยสี่ quadrant เออเพราะฉะนั้นครูตอบเลย n พายบวกลบพายส่วนสามอันนี้ใช้ในกรณีที่มันมีทุก quadrant นะสี่ quadrant ไปข้อที่สี่ อันนี้มันมี sec กับ tan sec เราสามารถเปลี่ยนได้นะ sec กำลังสองเรามีสูตรว่าหนึ่งบวก tan กำลังสอง x มีค่าเป็น sec กำลังสองนะลบด้วยสอง tan x เท่ากับศูนย์เออจัดรูปใหม่นะครูเอา tan กำลังสองขึ้นก่อน ลบสอง tan x แล้วก็บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เราก็แยกสองวงเล็บนะ tan x กับ tan x เออตรงกลางเป็นลบเราต้องใส่ลบหนึ่งกับลบหนึ่งเออมันเหมือนกันเลยอันนี้แสดงว่าเราจะได้ว่า tan x เท่ากับหนึ่งค่าเดียวนะ ทีนี้เราก็มาดูว่า x เป็นอะไร tan เป็นบวกนะก็คือ quadrant ที่หนึ่งใช่ไหมก็คือสี่สิบห้าองศาพายส่วนสี่เนาะ quadrant ที่สองใช้ไม่ได้มันติดลบเราไปดู quadrant ที่สาม quadrant ที่สามก็คืออ่าอยู่ตรงนี้ก็คือพายบวกพายบวกพายส่วนสี่เป็นเท่าไหร่ล่ะห้าพายส่วนสี่อืมเพราะฉะนั้นอันนี้มันมีแค่สอง quadrant นักเรียนก็ใส่สอง n พายเหมือนเดิมนะอืมตอบแล้วอ่าก็ไปฝึกทำแบบฝึกหัดที่เก้านะครับโอเค